เรียนจีนกับเหล่าชื่อกระต่าย สวัสดีค่ะ大家好，你们准备好了吗？如果准备好了，我们开始上课。今天我们学第六课，第六课，称赞，称赞แปลว่าคำชื่นชม คำยกย่อง 读一读，跟老师读的、t、n、l、的、t、n、l มาดูคำศัพท์ของวันนี้กันค่ะ ชงหมิง ชงหมิง ฉลาด 可爱可爱น่ารัก เช่น你可爱เธอน่ารัก漂亮漂亮แปลว่า สวย เช่น มาม่าก็คือคุณแม่ใช่ไหมคะ มาม่า漂亮แปลว่า แม่สวย 帅帅แปลว่าหล่อ เช่น ป้าป่าก็คือคุณพ่อ ป้าป่า帅แปลว่าคุณพ่อหล่อ 好好แปลว่าดี เช่น你好สวัสดี หรือ 很แปลว่ามากใช่ไหมคะ很好แปลว่า ดีมาก ภาระงานวันนี้ ให้นักเรียนทำใบงานที่ห้าลงในสมุดนะคะ ใบงานที่ห้าสำหรับนักเรียนที่ไม่สามารถปริ้นใบงานออกมาได้ ให้หนูเขียนใส่สมุดนะคะ เวลาเขียนใส่สมุดเขียนแค่ วันที่ แล้วก็ข้อหนึ่งถึงข้อห้าภาษาจีน แล้วก็คำแปลเป็นภาษาไทยนะคะ今天我们学到这再见แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ。